บิ๊กโจ๊กสั่งลงดาบ บอกศาลลงโทษนายตำรวจพร้อมสอบจริยธรรม ฐานกลั่นแกล้งลุงเปียกให้รับสารภาพแทนลูกตำรวจ ภรรยาลุงเสียลุงเปียกก็หนักใจมากพอแล้วยังมาเจอแบบนี้อีก สงสารลุงเลยขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ปัจจุบันเราต้องกลัวตำรวจมากกว่าโจรมันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ตำรวจที่โกหกเก่งส่งไปสู้กับโจรใต้บ้างจะเก่งเหมือนที่โกหกเก่งไหมอยากรู้ ทั้งทั้งที่รู้ว่าทำผิดก็ไม่มีตำรวจคนไหนออกมาแย้งเลย นี่หรือคือตำรวจผู้พิทักษ์สันติราชสงสารคนอรัญญประเทศ เว้นกรรมลาออกเถอะนะถ้าหม่ำให้ประชาชนพึ่งไม่ได้ เมื่อกรรมชั่วยังไม่ส่งผลคนบาปเจริญรา แต่เมื่อกรรมชั่วส่งผลคนบาปเร่าร้อนทุรนทุรายเจ็บปวดทรมานระทมทุกแสนสาหัส แรงกรรมไม่เคยเลือกชั้นวรรณะไม่เคยเลือกวัยเด็กหนุ่มสาวหรือเฒ่าชราเพียงแต่จะช้าหรือเร็วเท่านั้น ถ้านายตำรวจทำผิดจริงจะย้ายทำไมย้ายเพื่ออะไร สอบสวนถ้าผิดจริงควรไล่ออกไปแล้วดำเนินคดีก็เพราะคำว่าย้ายๆนี่แหละ มันถึงไม่กลัวผิดก็แค่ย้าย ฝากผู้ใหญ่เอาไปพิจารณาด้วย ลุงแกพูดรู้เรื่องทุกอย่างเลยนะแกไม่ได้เสียสตินะ ดูจากที่แกพูดให้สัมภาษณ์นักข่าวแกรักป้ากบมาก จากคำพูดของแกคำพูดที่ลุงเปียกพูดมันออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจนะ ดูจากน้ำเสียงคำพูดของแกเป็นคนอ่อนโยนไม่แปลกใจหรอกทำไมป้ากบถึงรักและเป็นห่วงแก ถ้าทำแบบลุงพูดก็แปลว่าทั้งสภ.โกหกท่านรองตำรวจซึ่งหน้าท่านยังรักษาองค์กรยิ่งชีพอยู่นะ ตำรวจกลุ่มนี้ควรถูกไล่ออกควรจะย้ายผู้กำกับด้วย ไม่ใช่แค่ย้ายรองอย่างเดียวดูแล้วไม่น่าไว้ใจทั้งโรงพักเลย หมดแล้วความน่าเชื่อถือจากประชาชน โจรยังมีคุณธรรมกว่าตำรวจแบบนี้สมัยนี้เรากลัวตำรวจมากกว่าโจร โจรเขายังมีคุณธรรมกว่าตำรวจแบบนี้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนดีๆเขาก็จะปกป้องคนดีๆด้วยกัน ส่วนคนไม่ดีมันก็จะคอยปกป้องคนไม่ดีด้วยกันเหมือนกัน น่ากลัวสุดๆประชาชนรับกรรมต่อไปพฤติกรรมการกระทำแย่มากหมดความน่าเชื่อถือ การแต่งตั้งกรรมการสอบสวนแล้วควรให้ออกจากราชการก่อนทางปฏิบัติควรทำแบบนั้น แต่ข้าราชการอาชีพนี้ ไม่แน่ใจว่าส่วนใหญ่เขาให้ย้ายกันทำไม หากผลกรรมการสอบสวนออกมาไม่ผิดก็ค่อยกลับเข้าราชการต่อ เวรกรรมนี้เร็วๆยิ่งกว่าจรวดวิญญาณป้าบัวผันคงสงสารสามีแก่น้องเรื่องถึงได้คลี่คลายกระจ่าง ใช้อำนาจหน้าที่ไปในทางที่ผิดปกป้องคนของตัวเองทั้งๆที่รู้ว่าผิด ปลดออกจากตำแหน่งไปเลยหรือไล่ออกทั้งหมด การที่คุณตำรวจใช้ถุงดำคลุมหัวเขาไม่เรียกว่าหยอกเขาเรียกว่าข่มขู่ เพราะผู้สอบสวนเขาอยู่ประชาชนเขามีวุฒิภาวะมากพอที่จะมองออกตั้งแต่แรก เป็นลูกผู้ชายก็ยอมรับมาตรงๆเถอะว่าทำอะไรอ้างไปเรื่อย ดูไม่สมเป็นลูกผู้ชายเลยครับคุณเจ้าหน้าที่ เราประชาชนเข้าใจลุงดีเพราะรู้ว่าตำรวจมีอิทธิพลมากแค่ไหน ลุงตัวคนเดียวเขาจะมาทำอะไรตอนไหนก็ได้ต่อให้คดีจบก็ตามแกถึงไม่ยอมโทษใคร ถึงลุงจะขี้เมาแต่แกก็มีหัวใจภรรยาจากไปแกก็เสียใจอยู่แล้ว ทำไมถึงไปทำกับลุงแบบนี้จิตใจทำด้วยอะไรถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวพวกคุณ คุณจะยอมรับได้ไหมเราประชาชนทั้งประเทศสงสารลุงกับป้ามาก นี่ไม่ใช่ทำแค่เล่นๆนะตำรวจที่ทำแบบนี้มีอีกเยอะ เราประชาชนขอให้ท่านบิ๊กโจ๊กช่วยค้นหาความจริงด้วย เอาเรื่องคนทำผิดมาลงโทษให้ถึงที่สุด เราประชาชนรักและเคารพนับถือท่านบิ๊กโจ๊กเป็นอย่างสูง สังคมไทยเดี๋ยวนี้คนที่เห็นแก่ตัวรัฐเอาเปรียบคนอื่น โลกออนไลน์เริ่มเอาความจริงมาตีแผ่สู่สังคมแล้ว เวรกรรมมีจริงๆขอให้ตำรวจชุดนี้ได้รับกรรมกับที่ทำกับลุงเร็วๆวัน ตอนนี้เราประชาชนยังแยกไม่ออกระหว่างอันไหนโจรอันไหนตำรวจ เผลอๆพฤติกรรมตำรวจบางคนหนักกว่าโจรอีกนะ ทำไมตำรวจถึงน่ากลัวขนาดนี้เนี่ยน่ากลัวยิ่งกว่าโจรอีก ตอนนี้ทางที่ดีลุงควรพูดความจริงให้หมดนะดีแล้วไม่ต้องเกรงกลัวหรือเกรงใจใครอีก งานนี้ผู้ใหญ่เข้ามาดูแลเองถ้าลุงพูดไม่หมดแล้วความจริงเปิดมาทีหลังอีกลุงจะแย่เอานะ พูดความจริงให้หมดนะลุงขอให้ลุงผ่านมันไปได้ด้วยดีนะ อาชีพที่โปร่งใสตรวจสอบได้ที่ดีที่สุดคืออาชีพตำรวจ สาเหตุที่มีคลิปกล้องออกมาก็เพราะว่า กลัวที่จะตกกระไดพลอยโจร ซึ่งมันคงจะสายเกินไปที่จะเอาตัวรอด แล้วทำไมถ้าคุณที่จิตใจที่เป็นธรรมจริงทำไมไม่ค้านตั้งแต่แรก ในฐานะที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ไม่เห็นแก่พวกพ้อง ชีวิตลุงอาจไม่เคยคิดว่าตัวเองได้มานั่งออกทีวีได้เจอกับบิ๊กโจ๊กถือว่าลุงยังมีบุญที่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ แต่สิ่งที่ป้าเจอจนวินาทีลาจากโลกนี้ไปช่างน่าสงสาร เราประชาชนไม่เคยเห็นใครถูกกระทำขนาดนี้เลยพูดมันออกมาลุงจงทำเพื่อป้ากบ เราประชาชนก็งงทำไมสำนักงานตำรวจยังเลี้ยงพวกนี้ไว้ มันตั้งเอาออกให้หมดไม่ใช่แต่ย้าย สร้างหลักฐานเท็จหวังให้ลุงเป็นแพ้เพื่อจะช่วยลูกตำรวจ ไล่ออกหมดดีที่สุดอย่าเก็บไว้แม้แต่คนเดียว ลุงเปียกมีแต่ความคับแค้นใจอย่างเดียวนั่นแหละ เราประชาชนภาวนาให้มีแต่เวรกรรมอย่างเดียวที่ช่วยประชาชนได้